อย่าปะอ่าสวัสดีครับต่อเนื่องพี่น้องต่อเนื่อง จากนครบาลเมืองสวงเลยเนี่ยนี่
เออ
นะครับ นี่ครับเทศบาลเมืองนี่นี่
ตำบลเมืองสวง
ตำบลเมืองสวงนะครับนะครับ ตำบลมันเป็นตำบลซื่อพี่น้อง นะครับนะ เป็นตำบลซื่อๆนะครับ ก็บอกแบบป้าดตลาดข้าเจ้าใหญ่เลยโอ้หมองนี่เคยมากินข้าวอยู่ สมัย หาปีที่แล้วสมัยปักปอนน้อยๆนะครับ ข้านึกออกแล้วนึกออกแล้วนะครับ ตรงนี้มันเคยมาทานข้าว นะครับมาตอนข้าวเช้าเนาะออกจากขอนแก่นมาตีสามกว่านะครับหมายเลขสองหนึ่งห้านะ นะครับ
อ๋อ
ไปเยี่ยมบักลาไปเยี่ยมบักลาตอนบักลาคลอดใหม่ๆนะครับเนาะ
จ้ะกินข้าวอยู่นี่จ้ะ
อืมนี่ครับเมืองสวงนะครับเมืองสวงนะครับถูกต้องแล้ว เคยมาอยู่ครับเคยมาอยู่แต่ไม่ได้ขับรถมาเนี่ยนอนมา หลับมาสบายสบายนี่เห็นไหม สองหนึ่งห้าร้อยเอ็ดนี่ครับนะ อ้าว ต่อเนื่องนะครับเด้อ คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ
แม่เจ็บเชือก
คลิปที่แล้วก็คือจากอำเภอ จากอำเภอสุวรรณภูมิออกมาอำเภอเมืองสวงนะเทศบาลเมืองสวงนะ
แม่ว่าใช่ชายน้อยนำชายน้อย
บานี้ต่อจาก
น้อยผู้ชาย
เทศบาลเมืองสวงมุ่งหน้าไป
ชายน้อย
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อพี่น้องไปเบิ่งถนนทางกับเจ้า เอ จำได้ว่าตอนมาถนนว่าเป็นจังซี่นะเมื่อหาปีที่แล้ว เป็นถนนสวนเลนนะเนาะ หรือจังสี่บ่พี่น้อง เอา พี่น้องทางอ่าทางร้อยเอ็ดเท่าเนาะคันที่ตามคลิป Winya อยู่
ว่า
ลองคอมเมนต์ใน Winya ทราบหน่อยว่า ถนนหมายเลขสองหนึ่งห้าจากเมืองสวง
มีปะ
เทศบาลเมืองสวงไปร้อยเอ็ด สร้างแล้วจะโดนไปครับถนนเส้นนี้นะครับ ปะปอนเกิดปีไหนปะปอนพศหยัง
ซอยยังกะ
พศอังกาศ
สอง
ฮะ
หกสิบสอง
อ่าปีหกสิบสองพี่น้อง ตอนนั้น Winya มานะครับ ไอ้ลูกขับรถมาเนาะ Winya ก็นอนหลับๆตื่นๆมาตลอดทางนะครับ ปรากฏว่าถนนเส้นเนี่ยว่าไม่เป็นจังสี่นะพี่น้องตั้งแต่ปีหกสองนะครับ มานี่แหละมาเนี่ยมามามาไปเยี่ยมไอ้คนเล็กเนี่ยไอ้คนไอ้หูเติงๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยคนนี้เนี่ยนั่งอยู่นี่นะครับ ตั้งแต่เขาคลอด เนี่ย จนเท่าปัจจุบันเนี่ยได้มาอีกทีเดียวนี่ครับเนี่ย Winya เบิ่งดูเอาแต่ว่าเที่ยวนี้ Winya ขับรถมาเองนะครับขับรถมาเองเนี่ย ร้อยเอ็ดยี่สิบสี่กิโลพี่น้องบ่ไกลสารคามหกสิบสี่กาฬสินธุ์เจ็ดสิบสองแม่มันนี่มุนปุ๋ยเลย โอ้ยถนนก็ยังมาดีแต่พี่น้อง ดีโพดดีโพดดียูโรอีเหลอ ดีกระดอกกระเดีย
เบิ่งมันอันน่ะมันสิเหี่ยใส่มันน่ะ
อื
ไม่ได้เฮียใส่แม่เด้
ม ปืด
มันเหี่ยใส่เสื้อมันน่ะ
เด้อครับ เอฟ ซี เด้อครับพี่น้อง แต่ทางร้อยเอ็ดนะครับ ถนนเส้นนี้เขาเจ้าสั่งแล้วปีใดเนาะนะครับ Winya เคยมาตั้งแต่ปีหกสิบสองนะครับสองห้าหกสองเนาะ นะครับมาปีนี้ป้าถนนเขาเจ้าพัฒนา มากมายและก่ายกองนะครับพี่น้อง เบิ่งดู งามก็งามถนนก็งาม พืชที่ถือ นะครับ แต่ตอนนี้ เสียงหลานสิบ่ได้ยินแล้วเพราะว่าเหตุผลที่บ่ได้ยินเสียงนะครับคือนี่ เห็นบ่น่ะ บ่ได้หยุดปากเลยครับคันบ่เว้าก็คือกินสองอย่าง เห็นบ่นี่ กินเนี่ยนี่ช่วงนี้กินอยู่นี่เห็นบ่นี่ เออ ช่วงนี้กินพุ่นอ่ะทั้งกินทั้งเลียมือ มืดยัดเข้าหานิ้วเลยพี่น้องพุ่นอ่ะ เห็นบ่เสียงสิบ่ได้ยินจักหน่อยนะครับเสียงสิบ่ได้ยินเลยเพราะเขากินกำลังกินอยู่นะ อ่ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้องบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องสิไป ศรีสะเกษก็แล่นเส้นนี้ได้นะครับแล่นเส้นนี้ได้เลยนะครับ อ่าออกมา เทศบาลบ้านสวงออกมานี่นะครับนะ นะครับแล้วก็แล่นไปสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิเหมือนเฮาสิไป อ่าศรีสะเกษนะครับมันเฮาออกไปศรีสะเกษ สิไปทางอ่าท่าตูมก็บ่แนะนำปานใดนะครับ ถนนหนทางก็จะเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่เอี่ยมเลยนะครับกำลัง กำลังขยายถนนบักบักอุตลุดนะครับนะ ก็บ่อยากให้แล่นปานใดยามคืนนะครับ การหันนั้นไปเรื่อยๆก็สิได้อยู่ดอกคันไปยามเว้นก็โอเค นะครับกำลังเฮ็ดถนนอยู่นะครับนะ เขาเจ้าขยายถนนแบบอุตลุดเลยนะครับนะ นะครับให้ระมัดระวังกันเอา นะครับ ในช่วงระยะนี้แหละไปเดือนมีนาเมษานี่แหละปีหกเจ็ดเท่านี้แหละ ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับอ่าคลิปนี้ก็ถ่ายวันที่สิบสอง มีนาคือกันนะครับต่อเนื่องเลยนะครับต่อเนื่องออกจากสุวรรณภูมิออกมาเลยนะครับเนาะ นะครับ ก็ดีนะครับถึงว่าถนนสวนเล่นแต่ถนนกันเจ้าก็ดีมากนะครับดีดีแบบดีดีรอพุ่นล่ะนะครับ ดีเปรียบเลย อาดลาดอาลาดเลยพี่น้องเว้ยคุณ ถ้าเป็นถนนสวนเลนนะครับพอช่วงระยะหนึ่งก็สิมีแต่เป็นถนนสวนเลนอยู่นะครับนะ ก็บ่ไกลนะครับประมาณสี่โลถึงห้าโลเขาเจ้าสิเว้นไว้ แล้วก็เฮ็ดต่อสิไหมครับนี่ นะครับอยู่ข้างหน้านี่คิดว่าอาจจะเฮ็ดคือกันนะครับเฮ็ดคือกัน นะครับ ถ้า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามกับ Winya ถ่ายคลิปนะครับจากอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ออกมา เทศบาลเมืองสวงนะครับแล้วก็ออกจากเมืองสวงเนี่ย คลิปนี้ออกจากเมืองสวงมุ่งหน้าไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยี่สิบสี่กิโลนะครับบ่ไกลนะครับ ซ้ำปากทาง อ่าถนนมิตรภาพเข้าไปขึ้นอุบลรัตน์นะครับบ้านย่าเองนะครับนะแถวนั้นเอง นะครับบ่ไกลกันนะครับแป๊บเดียวก็ฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับ แต่ภาพกลายเป็นขึ้นหอโหวดจักหน่อยกันนะไปเที่ยวหอโหวด
อ้าวดูใส่อ่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดครับอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ นะครับ
ลูกชายใส่
นะครับนี่เห็นไหมครับพี่น้องสังเกตปะ เขาเจ้าเว้นไว้ประมาณห้าโล
บอกว่าทำไมคิดถึงดู
นะครับห้าโลก็มาเฮ็ดแบบนี้เห็นไหมครับ คือเว้นระยะห้าโลห้าโลก็ ก็มาขยายถนนแบบนี้ไว้เห็นไหมนี่ แบบนี้นะครับ งามนะครับเสียงโทรศัพท์เข้า โทรผิดค่ะวสันวาครับนะ คนละเบอร์พี่น้องร่วมเบอร์นะครับ เห็นป่ะพี่น้องสังเกตป่ะ การพี่น้องได้มีโอกาสเดินทางนะครับใช้ถนนหมายเลข
อย่าง
สองหนึ่งห้า
งานใจเขาเรียน
จาก อำเภอหรือออกจากร้อยเอ็ดสิมุ่งหน้าไปกาฬศรีสะเกษหรือไปสุวรรณภูมิ่
แต่ แต่แต ที่ตาตาตาตัวแบบว่าได้รอสองลูก
นะครับถนน ก็มีเป็นบางช่วงนะครับที่เฮ็ดเด้อนะพี่น้อง ขอแจ้งข่าว
แค่
เอฟ ซี ทราบว่า
บอกไป
ถนนเฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่เป็นช่วงๆนะครับนะ
อืม
ช่วงที่ทำบ้างไม่ทำบ้าง
แม่
มองแล้วแล้วจังสี่ก็มีมีเป็นบางช่วงนะครับนะ นะครับ ก็ยอมรับนะครับถนนเขาเจ้าดีมากเลยนี่พี่น้อง
แม่
ดี
ชมเอาดามา
ทั้ง เข้าทั้งออกนะครับ
ล้างมือน้ำออด
หมายเลขถนนหมายเลขถนนทางหลวงหมายเลขถนน
ช่วง
สองหนึ่งห้านะครับสองหนึ่งห้าเด้อนะครับสองหนึ่งห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนั่งอยู่ซื่อๆก่อน
ล้างมือเฉอ
เดี๋ยวนั่งอยู่ซื่อๆก่อน
ครับ
ล้างมือเฉอติดเฉอ
อาลาดอาลาดเลยครับพี่น้องโอ้ยถนนกระเจ้าดีให้พี่น้อง
อะไรมือเฉอชิเฉอ
เห็นแล้วเป็นตา
ล้างมือเฉอ
ดีอกดีใจกับประชาชนที่ใส่ถนนนะครับเนาะ
เฉอ ล้างมือเฉอ
นะครับเพราะว่า
เฉอ
คนที่ใส่ถนนจังเฮา
ล้างมือเฉอชิเฉอ
ก็ได้อ่าได้ใส่ถนนดีๆนะครับ
ล้าง
ถึงปีก็ภาษีแล้วก็ต้องจ่ายนะครับ
เหนียว
เราได้ใช้ถนนดีๆก็ดีใจนะครับพี่น้อง
ล้างมือเฉอชีเฉอ เหนียวเฉอ
นะครับนี่แหละ เมืองไทยนะครับ
เหนียวจงล้างมือเฉอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถนนดีถนนเรียบ
เฉอชี
สมชื่อที่ต่างชาติเขาชื่นชมเนาะ ต่างชาติก็ชื่นชมในถนนเมืองไทย หลายๆยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นทางสปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นทางสิงอะไรอะ พม่าเนาะ ติดตามอยู่หลายหลายคลิป
เหนียวล้างมื
แต่ยูทูบเบอร์ทางสปป.ลาวสิหลายนะครับที่เขามาชมเมืองไทย
อ เหยียบเหยียบ
เพิ่นบอกว่าถนนเมืองไทยเนี่ย งามคักงามแน่ นะครับ เพิ่นก็ว่าถนนถนนในเมืองไทยมางามแท้เพิ่นว่านะครับ ไปให้ไปหน้าก็ยังเทคอนกรีตเพิ่นว่านะครับ อันนี้บ่ได้ล้อเลียนไผเด้ครับ คือเว้าให้ฟังว่าเพิ่นเว้าแบบนี้ ในความรู้สึก Winya ที่ติดตามเพิ่นนะครับเนาะ Winya ก็เป็นอ่า เอฟ ซี ของอ่ายูทูบเบอร์ของชาวสปป.ลาวหลายท่านเลยทีเดียวนะครับนะ
อย่าเฮ็ดทั่วทีป
เพราะว่าจะเป็นอ่า
มันเฮ็ดเฮ็ดหยัง
หลายท่านนะบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเดี๋ยวก็สิย้านเพิ่นว่านะครับเนาะก็บ่งบอกเลยว่า Winya เนี่ยรับติดรับชม ติดตามนะครับเป็น เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทางสปป.ลาวนะครับหลายท่านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเพิ่นสิพาไปเที่ยวไฮ่ทงไฮ่ทงนาเพิ่นมาเมืองไทยเพิ่นก็ชื่นชมว่าเมืองไทยนี่สุดยอดนะครับเพิ่นว่าเซเว่นอยู่ในโรงพยาบาลก็เยอะจังซี่โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องตรงนี้ไหมสี่เลนพี่น้องหนึ่งสองสามสี่เลนป๊าดฟุตบุมฟุตบาทเขาเจ้าก็งามพร้อมเกิดอีหยังขึ้นนะครับพี่น้องหมายเลขสองหนึ่งห้าทางหลวงเด้ออุ้ยโอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อปีหน้าสิมาเบิ่งว่าถนนเส้นนี้เขาเจ้าสิขยายไปฮอดไสความเจริญสิฮอดไสนะครับเนาะอ้าวเสียงโทรมาอีกแล้ว
ไม่ชมนี่
อ้าวโทรศัพท์เข้าอีกแล้ว
อืม
ครับว่างั้นโทรศัพท์เขามาย้ายโทรหาหลานนะครับคิดฮอดหลานไปแห้งแล้วนะครับนะ
เอ็ก
หลานหลานหลานกับหลานมักเที่ยวนะครับไปเที่ยวอุบลเที่ยวฮอดประเทศลาวเที่ยวโขงจุมโขงเจียมแล้วฮอดศรีสะเกษห้าหกคืนเอ้ยหลานกับหลานมักเที่ยวอีหลีหรอไปไสก็บ่มีหมู่บ่มีหมู่เล่นน้ำบ่เล่นน้ำหมู่เอ้ย
ชูชูชู
ใส่ชุดก็ชุดงามงามมาไล่ทำทายอยู่กางเกงเครื่องขาเครื่องแข้งนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูถนนหนทางเขาเจ้าอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ยนะครับก็ขอแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบนะครับเนาะว่าให้พี่น้องได้ใส่มีโอกาสได้มาใส่ถนนเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งห้านะครับระหว่าง
เจ็บอึด
อ่า
ดำ
อำเภอสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยโอ้ยเบิ่งเบิ่งเอาครับเบิ่งเอานะครับแต่ว่าช่วงเดือนนี้นะครับช่วงเดือนมีนานี่ก็ยังมีการเฮ็ดเฮ็ดถนนอยู่บางจุดนะครับบางบางช่วงช่วงนะครับนะครับบ่เกินสิ้นปีนี้ผมว่าเรียบร้อยถนนเส้นนี้ครับปิ้วเลยล่ะฮอดศรีสะเกษมับล่ะไปเว้ากันซื่อๆเลยนะครับ โอ้ยงามงามงามครับพี่น้องงามแท้
และชาวฟื
เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดได้ครับขันที่ตามคลิป Winya อยู่อยากรู้ว่าถนนเส้นนี้เพิ่นเปิดใส่โดนไปน้อนี่ ระวังสิสร้างใหม่นี่ไหมครับที่เฮ็ดใหม่นี่นะครับเนาะ
เนี่ยมันเดียที่ไปอยู่
เฮ็ดใน ให้ Winya เบิ่งใน
ใจ
มันบ่มีสัญญาณบ่มีสัญญาณเน็ต
เด้อฟังนำในเด้อครับเนาะ งามคักงามแน่ มันยังหอมกลุ่ม ครับ
ถนนไม่สวย
นี่นะครับเนาะ นี่แหละผม Winya พาเที่ยวกันไปไสก็เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เห็น ก็ซ้ำนั่งรถมาเที่ยวนำกันแหละครับนี่เห็นบ่นี่ ลิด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 อยู่นี่เห็นปะผ่านนี่อย่างแน่สะพานลอยก็เห็นนี่ไง ถนนงามปานใดพี่น้องก็เห็นนี่เห็นบ่งามงามแล้วล่ะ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  เนี่ย เห็นบ่ นะครับ ไอ้พี่น้องอันที่ติดตามนะครับกันติดตาม Winya อยู่ขันชอบใจ ระยะเส้นทางต่างๆหรือ ต่างๆได้ความรู้ถนนต่างๆนะครับนะ
เบาๆลูก
ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Winya เลยเด้อนะครับ แล้วผู้ เอฟ ซี มาใหม่ก็กดกระดิ่งกริ๊งๆแจ้งเตือน
เบา มึงเด้อ
เพื่อแจ้งเตือนว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิได้ติดตามเนาะ นะครับติดตามกันหมู่ นะครับ เนี่ยเบิ่งดูถนนหนทางเนาะ ขอบอกอีกเรื่องนึงนะครับ Winya ขอบอกเรื่องนึง เอฟ ซี ที่ตาม Winya นี่นะเพิ่นก็ชื่นชมมาว่า เส้นทางที่ผมติดตามคลิปพี่ Winya เนาะ ผมตามคลิป ขับรถไปติดดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยวตรงไหนตรงไหนเนี่ยนะครับ นะครับ Winya ก็สิถ่ายแล้วก็ ก็สิให้พี่น้องเห็นนำนะครับว่าใส่จังใดไปจังใดนะครับเนาะ ว่าผู้เดินทางเพิ่นก็สิได้ฮู้นำเฮาแม่นบ่ นะครับ เนี่ย เอ้ยอ่อนซ้อนซาดเลยพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนซาดหลาย ถนนหนทางอ่ะดีคักดีแน่ อ่อนทอนแรงอ่อนซ้อนหลาย เบิ่งพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่ นี่เรื่องจริงบ่ได้แต่งฉากเลยครับนี่ ซื่อเอียดเลียด บ่มีสะดุดจักเม็ดรถแล่นลิ้วลิ้วลิ้ว เบิ่งดู นะครับ คุณน่ะ อืมงามโพดงามโพดพี่น้อง เป็นจังซี่ทั้งขาเข้าขาออกเนาะพี่น้องเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อนี่เด้อครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ อ่าผมเชื่อได้ว่า เอฟ ซี หลายท่านท่านอาจจะ ได้ใส่ถนนเส้นนี้ใส่ถนนเส้นนี้อยู่เรื่อยๆนะครับอยู่ประจำเนาะ เอฟ ซี หลายท่านก็ ไม่เคยไปเลยสินะครับเดี๋ยวไม่ยังข้างหน้า ร้อยเอ็ดเหลือหกกิโลนะครับมหาสารคามสี่สิบหกกาฬสินธุ์ห้าสิบสี่นะครับพี่น้องเฮ้ยมองนี่แม่พี่น้องมือรู้ ปวดโป้ใช่ ล่องกลางถนนเขาเจ้าแม่เอาไปเลยเออตั้งยาวเลยพี่น้อง พูดนะ ปื๊ด โอ้ยอ่อนซ่อนเลยพี่น้องเลย นี่แหละความเจริญการพัฒนาประเทศชาตินะพี่น้องเนาะ บ่ว่าหยังล่ะครับพี่น้องคันความเจริญความ อันนี้เขามามันก็ นะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศนะครับเนาะ คันทางประเทศอื่นเพิ่นมาเพิ่นก็สิ เห็นนะครับเห็นอ่าถนนทางประเทศไทยแล้วก็สิป๊าดเขาเจ้าก็สิ ชื่นชมนะว่าถนนเมืองไทยคือเจริญแท้นะครับเนาะ ตัว Winya เองก็ก็ดีใจนะครับเห็นแบบนี้นะครับนะ นะครับ มันบ่งบอกนะครับความเจริญถนนหนทางนี่ บ่งบอกเลยว่าความเจริญ เข้ามาแล้วนะครับสู่ประเทศชาติเฮาแล้ว การคมนาคม เพราะว่า สมัยนี้ ทุกบ้านมีรถ
เบาเบาเบา
ทุกคนนะครับ
เบา
ทุกคนต้องมีรถนะครับบ้านหลังแต่ละคนนะครับต้องมีรถนะครับนะ
เบาเบานะ
นะครับ เนี่ยนะครับโอ้สุดยอดพี่น้อง สุดยอดจริงๆนะครับเห็นแล้วสุดยอดมากนะครับ เสียงจังว่าเสียงลาเบาโทรศัพท์ตายแล้ว
เบาลงเบาลงเบาเบาเบา
ครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยครับครับแล้วผู้ถ่ายคลิปอยู่นี่ถ่ายคลิปเด้อ
เบาจังหน่อย
ครับผมขอบใจมากมากลูกชายหลานชายคนเก่งนะครับเนาะ ว้าตลาดนี้ยังว่าโพดโพดแต่พี่น้อง ตลาดยังโพดโพด นะครับ อืม โอ้นะครับถ้าพี่น้องคิดว่า Winya ตัวเอาภาพมาหลอก ขับรถมาเบิ่งพี่น้องมาพิสูจน์ได้เลยว่าถนนเส้นนี้ มันอลามมันอลามชามอย่างเงี้ยมันได้ สุดยอดจังซี่นะพี่น้องเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นแล้วก็ นะครับเห็นแล้วก็อึ้งนะครับอึ้งอึ้งอึ้ง นะครับเห็นแล้วก็อึ้งนะครับนะ ดีอีหลีพี่น้องดีอีหลี นะครับ มา จังจังวันที่วันที่เจ็ดนะครับ Winya ขับรถ ออกจากขอนแก่นออกมานะครับมาขอนแก่นเท่ากับถนนดีมาตลอดเนาะ พ่อมา ออกสารคามมา มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ถนนบ่ดีปานใดนะครับ ก็คือจากอำเภอโกสุมพิสัย นะครับมาทางอ่ะสารคามหน่อยๆ ก่อนก่อนที่ถึงนะครับ ก่อนที่ถึงนะครับก็ ก่อนที่ถึงอำเภอ ออกจากโกสุมมาหน่อยนึงอ่ะพี่น้อง นะครับ ก็ปรากฏว่า ทางสำรวจหน่อยนึงหลังจากออกจากสารคามมาร้อยไอ้ร้อยเอ็ดเบ้ยอย่าบอกใครเลยพี่น้อง ยาวอาลาเลย นะครับเห็นหอโหวตบ่พี่น้องบู๊นเนี่ยเห็นบ่หอโหวต เดี๋ยวซุ่มไปเบิ่งหอโหวต เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปชมในหอโหวตนำพุ่นวะ
แม่รถ
โอ้เนี่ยบ่หอตัวโหวตเพิ่นน่ะ จึงพึ่งอยู่เพิ่นน่ะ
ที่มันโดดเด่น
นะครับเอาสิพาเมืองเข้าไปไปในหอโหวตนะครับสิพา เข้าไปชมบึงพระลานชัยจักหน่อยนะครับ บึงพระลานชัยขึ้นหอโหวตเบิ่งนะครับถ้ามีเวลานะครับเป็นยังไงไปเบิ่งกันนะครับเนาะ พักรถน้ำนะครับพักรถน้ำอันนี้ถนนเลี่ยงเมืองนะครับถนนเลี่ยงเมืองด้วยนี่ ถนนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับหมายเลขสองสามสอง นะครับ ขันออกข้างซ้ายมือไปสารคามออกข้างขวามือไปทางอ่า ยโสธรนะครับถนนเลี่ยงเมืองนะนี่ แต่ Winya สิขับรถตรงเข้าไปในเมืองยโสธรเอ้ยจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อไปเบิ่งหอโหวตนะครับเพื่อได้มีโอกาสได้ขึ้นชมหอโหวตนะ หมายเลขทางหลวงที่เฮาแลนเห็นปะ สองหนึ่งห้านะครับตรงเข้าไปในเมืองเลยนะครับตรงเข้าไปในเมือง ร้อยเอ็ดนี่แหละพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นยังไงเข้าไปยังไงนะครับจะไปจอดใส่แน่ นะครับให้พี่น้องเห็นแต่พี่น้องจะไปสารคามออกซ้ายมือ อาจจะออกไปทางยโสธรออกขวามือนี่ นะครับอยู่ขวาไปนี่ นะครับ นะครับแต่พี่น้องสมมติพี่น้องออกมาจาก ร้อยเอ็ดก็ออกจากนี่ไป อำเภอสุวรรณภูมิโดดไปทางศรีเกษก็ได้นะครับอาลาดเลย อนาคตต่อไปฉันไปศรีเกษออกจากนี่ยาวอาลาดโลดนะครับเนาะ ไปพี่น้องคอยติดตามเบิ่งข้างในว่าจะเป็นยังไงแน่ ครับ ตรงนะครับเนาะไฟเขียวแล้ว Winya สิครับตรงเขาในเมืองร้อยเกินนะครับร้อยเอ็ดเลยนะ นะครับ ตรงเลยเพราะว่า Winya สิเข้าไป เมืองร้อยเอ็ดนะครับนะ กาฬสินธุ์ก็ไปเลยครับเส้นนี่ตรงยาวไปเลยก็ได้นี่ห้าสิบกิโลกาฬสินธุ์นะครับนะ ห้าสิบกิโลนะครับ เนี่ย ง่ายๆเลยนะครับเนาะ โอ้เข้าในเมืองเด้อพี่น้องเด้อ รถหนาแน่นเลยเด้อนี่เห็นบ่นี่ หอโหวตตั้งเบ้อเลยอยู่บนว่าพี่น้อง ปื๊ด อาดลาดเลยแหละนะครับพี่น้องเข้าไปหอโหวตนะครับเนาะ เข้าไปหอโหวตเลยนะครับชมหอโหวต คุณนะง่ายเลยนะครับเนาะ นี่แหละเมืองร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เข้าเขตเมืองร้อยเอ็ดแล้วเด้อนี่เข้าตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วเด้อครับเด้อ นะครับ Winya Winya บ่ฮู้ว่าอ่าบึงพระลานชัยนี่อยู่ในกลางเมืองร้อยเอ็ดบ่นอ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อคันฮู้คันฮู้รายละเอียดจังไดก็ คอมเมนต์ให้ Winya ทราบจักหน่อยนะหรือผู้ท่านผู้รู้นะครับ ท่านผู้รู้นะทุกท่านนั่นแหละนะครับนะ ว่าหอโหวตนี่ กับบึงพระลานชัยนี่ เพิ่นอยู่ในใจกลางเมืองบ่นะครับเนาะ อยู่ในกายใจกลางเมืองร้อยเอ็ดไหมเนาะครับเนาะ เนาะ บอก Winya ในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ว่าอยู่ในใจกลางเมืองร้อยเอ็ดไหมนะครับเนาะ อันไหนน้ออยู่สายมือนี่ ก็คืออย่างน้ออยู่สายมือ Winya นี่ครับ เป็นอย่างโรงพยาบาลเดี๋ยว
บ่ได้อ่านบ่ได้เบิ่ง
โรงเรียนนะครับ ผ่านหน้าโรงเรียนมานี่นะครับพาโรงเรียนสตรีศึกษานะครับเนาะ Winya ผ่านมานี่นะครับเด้อเนี่ยหอโหวตอยู่ข้างหน้าเฮานี่เห็นปะ ตั้งมือเลยอยู่เพื่อเลยอยู่นี่สูงๆอยู่ข้างหน้าเฮานี่ นะครับ Winya จะพาเข้าไปนี่ละ เพื่อเข้าไปในหอโหวตเนี่ยนะครับ จะเข้าไปชมหอโหวตนะครับเนาะพี่น้อง
เลี้ยวซ้าย
หืม
เขาให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็วนไป
แล้วซ้ายตี
อืม
ตรงไปคือเอาตัวเขาตรงไปต้น นี่
อ๋อมันคนละส่วน
อืม
ที่
มั่วเลยนี่เกิดเลี้ยวไปซวยเลย
ก็ปวด
อืม นะครับ
คนละเส้นทาง
นี่นะครับหอโหวตเฮ้ยโดดเด่นขนาดพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวซ้ายนะ
โอ้นี่ล่ะเอกลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอกลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดก็คือหอโหวตนะครับ เอกลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดไปไสไปโหวตใหญ่นะครับไปโหวตใหญ่ นักร้องชื่อดังเมืองร้อยเอ็ดในเมืองร้อยเอ็ดเท่าหลายท่านนะครับมาร้องเพลงเกี่ยวกับ อ่าโปรโมทท่องเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดนะครับนะ ก็บ่ต้องเอ่ยชื่อเพิ่นดอกนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอา นะครับก็รู้ว่าเพิ่นโปรโมทนะครับ โปรโมทโหวตใหญ่เมืองร้อยเอ็ดนะครับนะ นี่ เอา Winya กับสีเลี้ยวซ้ายเขาในหอโหวตนะครับเด้อนี่ นี่หอโหวตเพิ่นนี่เพิ่นเลยอยู่นี่ นะครับ นี่แหละหอโหวตเด้อนี่หอโหวตเด้อนี่ นี่นี่ หืม เอามีไฟแดงอยู่ด้วยนี่ เอาตรงนี้ไม่ยังเนาะบ้านนี่พี่น้อง ลานจอดรถหลายๆไม่ยังนี่ โหศาล
แล้วก็ไปกระแทกไป
มหาสารคามตรงออกขวามือ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติยโสธรออกขวามือกันนะครับ ประชาชนออกทั้งปีนะครับนะเดี๋ยวผมจะว่าญาติจะมาหอโหวตเนี่ยเนี่ย พี่น้องเนี่ย พูดอ่ะ พูด เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า สิขึ้นไปเบิ่งหอโหวตสิเป็นยังไงสิกล้าขึ้นบ่ไปบลุ้นน้ำกันนะครับไปลุ้นน้ำกันนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันที่หอโหวตนะครับเด้อทั้งหอโหวต แล้วก็บริเวณขึ้นไปหอโหวตสิแถวบึงน้ำนะครับนะ ครับคลิปนี้สวัสดีครับมีประโยชน์ก็ไลค์ก็แชร์ให้นะมันนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันบนหอโหวตนะครับเด้อ